ซ้อนเป็นไม้ดอกที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานนะคะ นิยมนำไปไหว้พระหรือถวายพระค่ะ คำว่าพุทธนั้นมีความหมายว่ามั่นคงแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ การขยายพันธุ์ของพุดซ้อนนั้นมีหลายวิธีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการตอนกิ่ง การปักชำ หรือการนำไปแช่ในน้ำให้รากงอกก่อนนะคะ วิธีการตอนกิ่งก็ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่เราคว้านเปลือกที่อยู่รอบๆออก แล้วก็ขูดเนื้อเยื่อออกให้หมด ทาน้ำยาเร่งรากค่ะ แล้วก็เอากาบมะพร้าวที่แช่น้ำไว้ มาหุ้มไว้ ระยะเวลาผ่านไปประมาณ 20 วันจะเห็นรากเริ่มงอกแล้วค่ะ อันนี้เป็นกิ่งที่เรามาแช่น้ำไว้นะคะ เกินกว่า 2 เดือนค่ะ รากถึงจะงอกให้เราเห็นนะคะ อาจจะช้าหน่อย ช้ากว่าวิธีการตอนกิ่งนะคะ พอรากเริ่มงอกเต็มแล้ว เราก็จะตัดออกมาไปชำต่อไปนะคะ อันนี้คือระยะเวลาเดือนกว่าเดือนครึ่งนะคะ ตัดมาแล้วเราก็จะตัดยอดออกบางส่วนนะคะ เป็นพวกยอดที่กำลังจะมีดอกหรือเป็นดอกตูมๆนะคะ ตัดออกให้หมดเลย เหลือไว้เล็กน้อยก็พอเพื่อลดการคายน้ำค่ะ เวลาเราเอาไปใส่ถุงชำเนาะ ยอดที่เราตัดมาก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ สามารถนำไปจัดใส่ขวดแก้วใสๆนะคะ ตั้งไว้ที่โต๊ะทานข้าวโต๊ะทำงาน หรือว่าเอาไว้ในห้องน้ำก็จะสดชื่นไปอีกแบบ อันนี้คือเราเอามาตั้งตรงอ่างล้างหน้านะคะ ในห้องน้ำก็จะให้ความสดชื่นไปอีกแบบค่ะ พอตอนกิ่งมาแล้วเราก็จะต้องแกะถุงที่หุ้มออกก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเอาไปชำแล้ว รากก็จะแทงได้ยากนะคะเราก็เอากิ่งมาชำในถุงเพาะชำ แล้วก็เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ อย่าเพิ่งให้เขาโดนแดด จัดๆ เพราะว่า ให้เขาปรับตัวปรับสภาพได้ก่อน คือเดิมทีเขาอาศัย เขาเรียกว่าอะไรนะ อาหาร น้ำอาหารจากลำต้นหลักนะคะ พอแยกตัวเขาต้องปรับตัวนิดนึงนะ อันนี้คือกิ่ง ที่เราตัดมาเมื่อสักครู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ ของเราเอาไปตั้งไว้ใต้ต้นไม้นะ คือแดด ส่องถึงบ้างเล็กน้อยนะคะ ผ่านไประยะเวลาหนึ่ง เขาก็จะเริ่ม แตกใบใหม่ นี่เห็นไหม เริ่มมีดอกแล้วค่ะ วิธีนี้ไม่ยากเลยนะคะ สำหรับการขยายพันธุ์ พุดซ้อน เป็นวิธีง่ายๆที่ใครๆสามารถทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าต้นไม้เราจะตายเนาะ ลองทำดูนะคะ